เคยสงสัยไหมคะว่า บริษัทเทคโนโลยีที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆ ของเวียดนามอย่าง FPT Corporation เนี่ย เขามีเคล็ดลับอะไร ในการสร้างความแข็งแกร่งแล้วก็เติบโตอย่างต่อเนื่อง วันนี้เราจะมาสำรวจเจาะลึก FPT กันถึงแก่นเลยค่ะว่า เอ๊ะ อะไรทำให้พวกเขาน่าสนใจในสายตาของนักลงทุน
ครับผม
เราจะมาดูกันนะคะว่า FPT ทำธุรกิจอะไรกันแน่ จุดแข็งจริง ๆ ที่ทำให้คู่แข่งไล่ตามได้ยากคืออะไร แล้วกลไกการทำเงินเป็นแบบไหน ใครเป็นคนขับเคลื่อน แล้วก็เอ่อภาพอนาคตข้างหน้าเนี่ย มีทั้งโอกาสและความท้าทายอะไรที่ต้องจับตามองบ้าง
ครับ
เป้าหมายของการคุยกันวันนี้ก็คือการทำความเข้าใจ FPT ผ่านแว่นของการลงทุนแบบเน้นคุณค่าหรือ value investing ลองมองแบบ Warren Buffett ดูว่ากิจการนี้น่าสนใจลงทุนระยะยาวไหม เอาละมาเริ่มแกะกล่อง FPT กันเลยดีกว่าค่ะ สรุปแล้วพวกเขาทำอะไรเป็นหลักคะ
ครับ FPT นี่ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มบริษัทเทคโนโลยีที่เอ่อบริการครบวงจรมาก ๆ เลยในเวียดนามเลยนะครับ ธุรกิจหลักๆ ของเขาเนี่ยสามารถแบ่งออกได้เป็น สาม เสาหลักๆ ครับผม
สามเสาหลักเลยนะคะ
ใช่ครับเสาแรก ซึ่งอันนี้เป็นเหมือนหัวใจสำคัญเลยทำรายได้กำไรประมาณครึ่งหนึ่งของทั้งหมด ก็คือธุรกิจเทคโนโลยี
เทคโนโลยีนะคะ ครึ่งหนึ่งเลย
ใช่ครับ ตรงนี้ก็จะมีตัวหลักคือ FPT Software อันนี้จะเน้นให้บริการพัฒนาซอฟต์แวร์ Solution ไอ ที ให้ลูกค้าระดับโลก
อ๋อ คือรับงานจากต่างประเทศ
ใช่ครับ โดยเฉพาะในญี่ปุ่น สหรัฐ ยุโรป ที่เราเรียกว่า offshore services นะครับ
ค่ะ
คือรับงานจากข้างนอกมาทำ แล้วก็รวมถึงบริการที่ซับซ้อนขึ้นอย่างพวก Digital Transformation
Digital Transformation นี่คือยังไงคะ
ก็คือการช่วยลูกค้าปรับเปลี่ยนธุรกิจไปสู่ยุคดิจิทัลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Cloud เอ ไอ การวิเคราะห์ข้อมูลหรือ Data Analytics
อ๋อ ค่ะ
หรือแม้แต่ซอฟต์แวร์เฉพาะทางสำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์ การผลิตอะไรพวกนี้ครับ นอกจากนี้ก็ยังมีส่วนที่ทำ System Integration
อันนี้ขึ้นในประเทศ
ใช่ครับ อันนี้วางระบบ ไอ ที ครบวงจรให้องค์กรต่างๆ ในเวียดนามเอง เช่นพวก e-government หรือการวางระบบ อี อาร์ พี ซอฟต์แวร์บริหารองค์กรใหญ่ ๆ ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ นั่นคือเสาแรก เทคโนโลยี
ครับผม เสาที่ สอง คือธุรกิจโทรคมนาคมหรือ telecom
Telecom
อันนี้ดำเนินการผ่าน FPT Telecom ครับ ก็ให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ผ่านไฟเบอร์ออปติก
อ๋อ เน็ตบ้านไฟเบอร์ที่เราคุ้นๆกัน
ใช่เลยครับ แล้วก็มีพวก Pay ที วี Solution สำหรับบ้านอัจฉริยะ หรือ Digital Home จุดเด่นของธุรกิจนี้คือมันมีรายได้ประจำเข้ามาสม่ำเสมอที่เรียกว่า recurring revenue
ค่ะ อันนี้ดีเลยนะคะ
ใช่ครับ ทำให้กำไรค่อนข้างมีเสถียรภาพ แล้วก็ระยะหลังเนี่ย FPT Telecom ก็ขยายการลงทุนไปสู่ธุรกิจ Data Center
ศูนย์ข้อมูล
ใช่ครับ ศูนย์ข้อมูลและก็บริการคลาวด์เพิ่มเติมด้วย
อืมหืม ครบวงจรขึ้นไปอีก
ครับ แล้วก็เสาสุดท้ายครับ คือธุรกิจการศึกษาและอื่น
Education and others.
ๆ การศึกษา
ใช่ครับ ส่วนนี้มี FPT Education ทำตั้งแต่ระดับมหาวิทยาลัย วิทยาลัย ไปจนถึงโรงเรียนฝึกอบรมทักษะไอทีหรือ Bootcamp โห ทำโรงเรียนเองด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วตรงนี้จริง ๆสำคัญมากนะครับ เพราะเป็นเหมือนท่อส่งบุคลากรคุณภาพ ป้อนให้กับธุรกิจซอฟต์แวร์อย่าง FPT Software อย่างต่อเนื่องเลย
อ๋อ ก็คือสร้างคนเองแล้วก็เอามาใช้ในธุรกิจตัวเอง
ถูกต้องครับ ช่วยแก้ปัญหาเรื่องการหาคนเก่ง ๆ ได้ดีมาก ขณะเดียวกันเนี่ย ธุรกิจการศึกษาเองก็โตได้ดีด้วยตัวมันเองนะ
ค่ะ
นอกจากนี้ FPT ก็เริ่มมีลงทุนในธุรกิจใหม่ ๆ ด้วย เช่น FPT Semiconductor
เซมิคอนดักเตอร์
ครับ อันนี้เริ่มออกแบบชิปพื้นฐานสำหรับพวกอุปกรณ์ ไอ โอ ที หรือยานยนต์ครับ
โห ฟังดูแล้วภาพใหญ่เขาเชื่อมโยงกันดีมากเลยนะคะ คือมีทั้งมันสมองที่ผลิตนักพัฒนาซอฟต์แวร์ มีแขนขาที่เป็นผู้รับเหมาไอทีระดับโลก แล้วก็ยังมีเส้นเลือดใหญ่ที่เป็นเจ้าของโครงข่ายเน็ต ศูนย์ข้อมูลในบริษัทเดียวเลย
ใช่เลยครับ แล้วที่น่าสนใจคือมันไม่ใช่แค่มีหลายธุรกิจนะ แต่ระบบนิเวศ หรือ Ecosystem ที่ FPT สร้างขึ้นมาเนี่ย มันเกื้อหนุนกันเองอย่างชัดเจนเลยครับ ทั้งในแง่การสร้างโอกาสทางธุรกิจ สร้างกระแสเงินสด และที่สำคัญเลย คือการสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขัน ที่คู่แข่งลอกเลียนแบบได้ยาก
อืม พอเห็นภาพรวมธุรกิจที่เกื้อหนุนกันแล้ว คำถามต่อมาเลยค่ะ แล้วอะไรคือปราการหรือคูเมือง moat ที่ทำให้ FPT แข็งแกร่งกว่าคู่แข่งรายอื่น ๆ ทั้งในและต่างประเทศคะ อะไรคือสิ่งที่ป้องกันไม่ให้คนอื่นเข้ามาตีตลาดได้ง่าย
ครับ FPT มีคูเมืองที่แข็งแกร่งในหลายมิติเลยนะครับ อย่างแรกเลย ชัดเจนที่สุดคือความได้เปรียบด้านบุคลากรไอที
ๆ เรื่องคนนี่เอง
ใช่ครับ คือเวียดนามเนี่ยมีแรงงานด้านไอทีคุณภาพดีนะ แต่ต้นทุนค่าจ้างยังถือว่าแข่งขันได้ ถ้าเทียบกับแหล่งใหญ่อื่น ๆ อย่างอินเดีย หรือยุโรปตะวันออก และจุดที่ FPT เหนือกว่าคู่แข่งในเวียดนามด้วยกันเอง ก็คือการมี FPT Education นี่แหละครับ
อ๋อ โรงเรียนของเขา
ใช่ครับ เป็นแหล่งผลิตและป้อนบุคลากรคุณภาพสูงเข้าบริษัทอย่างต่อเนื่อง ทำให้สามารถรักษาอัตราการใช้ประโยชน์บุคลากร หรือ utilization rate ให้สูงได้
Utilization rate สูงนี่คือดียังไงนะคะ
ก็คือพนักงานส่วนใหญ่มีงานทำเต็มที่ไม่ค่อยมีคนว่างงานนะครับ ช่วยควบคุมต้นทุนแล้วก็รักษาคุณภาพงานได้ดีด้วย
เข้าใจแล้วค่ะ
ประการที่ สอง ครับ คือความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นและยาวนานกับลูกค้าในญี่ปุ่น
ลูกค้าญี่ปุ่นนี่สำคัญมาก
สำคัญมาก ๆ ครับ FPT ทำงานกับบริษัทญี่ปุ่นมานานมาก สร้างความไว้วางใจในเรื่องคุณภาพงาน การส่งมอบตรงเวลา ความเข้าใจวัฒนธรรมการทำงานแบบญี่ปุ่นได้ดีมาก สิ่งนี้มันสร้างสิ่งที่เรียกว่า switching cost หรือต้นทุนในการเปลี่ยนผู้ให้บริการที่สูงสำหรับลูกค้าญี่ปุ่น
คือเปลี่ยนเจ้ายากว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่เรื่องราคา แต่เป็นเรื่องความเสี่ยง ความยุ่งยากในการเปลี่ยนไปเจ้าอื่นทำให้ FPT มีความได้เปรียบเชิงความน่าเชื่อถือหรือ reliability moat ที่แข็งแกร่งมากในตลาดนี้
อืม มีเหตุผลค่ะ
ประการที่ สาม ครับ คือการเป็นเจ้าของโครงสร้างพื้นฐานด้านโทรคมนาคม และ Data Center การมีโครงข่ายไฟเบอร์ มีศูนย์ข้อมูลเป็นของตัวเองในเวียดนามทำให้ FPT มีรายได้ประจำที่มั่นคง
จากค่าเน็ต ค่าเช่าพื้นที่ Data Center
ถูกต้องครับ ซึ่งมันช่วยลดความผันผวนของรายได้รวมของกลุ่มบริษัทได้ดี เพราะธุรกิจรับเหมาไอทีมันอาจจะมาเป็นโครงการโครงการไม่ต่อเนื่องเท่า
ค่ะ
ประการที่ สี่ คือความแข็งแกร่งของ Brand และความสัมพันธ์ในประเทศ FPT เป็น Brand ที่ได้รับการยอมรับสูงมากในเวียดนาม มีความสัมพันธ์ที่ดีกับภาครัฐ องค์กรใหญ่ ๆ ทำให้มีโอกาสได้งานโครงการพัฒนาระบบ ไอ ที ดิจิทัลใหญ่ ๆ ในประเทศได้ง่ายกว่าคู่แข่ง
ก็คือมีภาษีดีกว่าว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยครับ และสุดท้ายครับ คือความสามารถในการให้บริการครบวงจร One Stop Service FPT ไม่ได้ขายแค่ซอฟต์แวร์หรือบริการพื้นฐาน แต่สามารถต่อยอดไปบริการที่มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
Security หรือบริการดูแลระบบแบบครบวงจรที่เรียกว่า Managed Services
ค่ะ
สิ่งนี้ช่วยให้ลูกค้าอยู่กับ FPT นานขึ้น หรือ stickiness แล้วก็ใช้จ่ายกับ FPT มากขึ้นในหลาย ๆ บริการ หรือ increasing wallet share นั่นเองครับ
โห คูเมืองดูแข็งแรงแล้วก็มีหลายชั้นจริง ๆ นะคะ ทั้งเรื่องคน ความสัมพันธ์ โครงสร้างพื้นฐาน แล้วก็บริการครบวงจร แล้วถ้ามองในเชิงการทำเงินล่ะคะ เครื่องยนต์แต่ละส่วนของ FPT เนี่ย มันทำงานสร้างรายได้สร้างกำไรด้วยกลไกที่แตกต่างยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ แต่ละส่วนมีลักษณะทางการเงินที่แตกต่างกันพอสมควรเลย ฝั่งเทคโนโลยีพวก software and Integration เนี่ย โดยรวมแล้วมีอัตรากำไรหรือ Margin ที่ดีกว่า
ค่ะ
แต่ก็จะมีความอ่อนไหวต่อปัจจัยภายนอกมากกว่า เช่น อัตราการจ้างงานใหม่เพื่อรองรับโครงการ อัตราแลกเปลี่ยน
อัตราแลกเปลี่ยนนี้สำคัญเลย เพราะรายได้จากต่างประเทศเยอะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะค่าเงินเยนญี่ปุ่น ดอลลาร์สหรัฐ ยูโร เทียบกับเงินดองเวียดนาม และที่สำคัญอีกอย่างคือ utilization rate หรืออัตราการใช้ประโยชน์บุคลากร
อันเดิมเลยนะคะ
ครับ ถ้าต่ำไปก็กระทบกำไร ถ้าสูงไปก็อาจจะตึงเกินไป ขยายงานยาก สิ่งที่นักลงทุนต้องจับตาดูสำหรับธุรกิจนี้ ก็เลยเป็นการเติบโตของรายได้จากต่างประเทศ การรักษา utilization rate ให้เหมาะสม สัดส่วนงาน on-site เทียบกับ offshore ต้นทุนค่าจ้างเทียบกับราคาที่เรียกเก็บ และก็แน่นอนความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนครับ
ค่ะ แล้วฝั่งโทรคมล่ะคะ
ส่วนฝั่งโทรคมนาคม Telecom and Data Center จุดแข็งคือรายได้ประจำ หรือ recurring revenue ที่สูง คาดการณ์ได้ค่อนข้างแม่นยำ รายได้เฉลี่ยต่อผู้ใช้ หรือ เอ อาร์ พี ยู เนี่ยค่อนข้างคงที่ แล้วก็มี EBITDA margin ที่ดี
แต่ต้องลงทุนเยอะใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ธุรกิจนี้ต้องใช้เงินลงทุนหรือ CapEx ค่อนข้างสูงในการขยายโครงข่ายไฟเบอร์ สร้าง Data Center เพิ่มเติม สิ่งที่ต้องติดตามก็เลยเป็นจำนวนลูกค้าใหม่สุทธิ หรือ Net Adds อัตราการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์ อัตราการใช้งานหรือ Load Factor ของ Data Center ที่สร้างขึ้น แล้วก็ขนาดของการลงทุน CapEx ในแต่ละปีว่าหนักเบาแค่ไหน เทียบกับกระแสเงินสดที่ทำได้
ค่ะ ส่วนการศึกษาล่ะคะ
สำหรับฝั่งการศึกษา education แม้ปัจจุบันจะยังเล็กกว่า สอง ส่วนแรก แต่ก็ถือเป็น growth kicker หรือตัวเร่งการเติบโตที่น่าจับตา และมีบทบาทเชิงกลยุทธ์ในการสนับสนุนธุรกิจซอฟต์แวร์อย่างที่คุยกันไป
ใช่ค่ะ ช่วยเรื่องคน
ครับ สิ่งที่ต้องดูคือจำนวนนักศึกษาใหม่ อัตราการคงอยู่หรือ retention rate รวมถึงแผนการขยายวิทยาเขต หรือหลักสูตรใหม่ ๆ ครับ
อืม มีข้อสังเกตอะไรเพิ่มเติมไหมคะ เกี่ยวกับการเงิน
มีครับ ที่น่าสนใจคือ สัดส่วนรายได้จากต่างประเทศในฝั่งเทคโนโลยีเนี่ยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อย
อันนี้ดีต่อกำไรใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ครับ โดยรวมถือเป็นผลดีต่อคุณภาพกำไร เพราะมักจะเป็นสกุลเงินที่แข็งค่ากว่า แล้วขนาดโครงการก็มักจะใหญ่กว่างานในประเทศ นอกจากนี้ FPT ก็มีนโยบายจ่ายเงินปันผลค่อนข้างสม่ำเสมอ ซึ่งเป็นลักษณะหนึ่งที่นักลงทุน VI มักจะชอบกันครับ
การมีรายได้จากต่างประเทศเพิ่มขึ้น กับปันผลสม่ำเสมอ นี่น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ แล้วใครเป็นผู้ควบคุมทิศทางของ FPT คะ แนวทางการบริหารงานการตัดสินใจลงทุนของผู้บริหาร เป็นยังไงบ้างดูมีวินัยแค่ไหนคะ
ครับ ทีมผู้บริหารของ FPT นี้ถือว่ามีความเป็นมืออาชีพสูงนะครับ มีวัฒนธรรมองค์กรที่มาจากสายวิศวกรรม เน้นการทำงานที่เป็นระบบ ให้ความสำคัญกับลูกค้าเป็นศูนย์กลาง มีการนำมาตรฐานคุณภาพระดับสูง โดยเฉพาะที่ได้เรียนรู้จากลูกค้าญี่ปุ่นมาปรับใช้ แล้วก็มีการขยายธุรกิจไปต่างประเทศอย่างมีเป้าหมาย มีวินัย ไม่ได้โตแบบสเปะสปะครับ
แล้วเรื่องการใช้เงินลงทุนล่ะคะ เขาเน้นลงทุนอะไรเป็นพิเศษ
ครับ ในแง่ของการจัดสรรเงินทุนหรือ capital allocation ซึ่งนักลงทุน VI ให้ความสำคัญมากเนี่ย FPT จะเน้นลงทุนในส่วนที่มองเห็นโอกาสโตระยะยาว แล้วก็ช่วยเสริมคูเมืองให้แกร่งขึ้น เช่นการลงทุนต่อเนื่องใน Data Center และบริการ Cloud
อันนี้เพื่อเพิ่มรายได้ประจำ
ใช่ครับ แล้วก็รองรับการเติบโตของเศรษฐกิจดิจิทัลด้วย การเข้าซื้อกิจการหรือ เอ็ม แอนด์ เอ ขนาดเล็กถึงกลาง เพื่อเสริมความสามารถในเทคโนโลยีเฉพาะทางที่กำลังเป็นที่ต้องการ
อย่างพวก Cyber Security เอ ไอ อะไรพวกนั้น
ถูกต้องครับ แล้วก็แน่นอนการลงทุนในธุรกิจการศึกษา เพื่อรักษาความได้เปรียบด้านบุคลากรที่เป็นหัวใจสำคัญ
แล้วเรื่องธรรมาภิบาลล่ะคะ โปร่งใส ตรวจสอบได้ไหม
โดยรวมถือว่าทำได้ค่อนข้างดีและมีความโปร่งใสนะครับ ถ้าเทียบกับมาตรฐานของบริษัทในตลาดเกิดใหม่ มีหน่วยงานนักลงทุนสัมพันธ์ หรือ ไอ อาร์ ที่ให้ข้อมูลสม่ำเสมอ เป็นระบบทำให้นักลงทุนภายนอกติดตามทำความเข้าใจธุรกิจได้ง่ายขึ้นครับ
การบริหารดูมีทิศทางชัดเจนดีนะคะ เน้นโตในจุดแข็งเสริมคูเมือง แล้วถ้ามองไปข้างหน้าสัก สามถึงห้า ปี อะไรคือปัจจัยขับเคลื่อนการเติบโตหรือ growth drivers ที่สำคัญที่สุดของ FPT คะ
มีหลายปัจจัยเลยครับ ที่น่าจะขับเคลื่อนการเติบโตในระยะกลาง อย่างแรกเลยคือความต้องการบริการ ไอ ที Offshore ที่ยังคงแข็งแกร่ง คือบริษัทในประเทศพัฒนาแล้วอย่างญี่ปุ่น สหรัฐยุโรป ยังต้องการลดต้นทุนเพิ่มประสิทธิภาพ ไอ ที อยู่ การย้ายงานบางส่วนมาประเทศที่ค่าแรงแข่งได้แต่คุณภาพดีอย่างเวียดนาม ก็ยังน่าสนใจ FPT อยู่ในจุดที่ได้เปรียบตรงนี้ ที่เรียกว่า Cost Quality Sweet Spot
ค่ะ
สอง คือ Megatrend เรื่อง เอ ไอ และ Cloud Modernization ตอนนี้องค์กรทั่วโลกเร่งปรับตัวนำ เอ ไอ มาใช้ จัดการข้อมูลสำหรับ เอ ไอ ใช้ Generative เอ ไอ ย้ายระบบขึ้น Cloud
ต้องการคนช่วยเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ ต้องการผู้เชี่ยวชาญมาช่วยบริหารจัดการ ซึ่งบริการพวกนี้มักเป็นโครงการใหญ่ มูลค่าสูง รายได้ต่อเนื่อง FPT ก็กำลังมุ่งพัฒนาความสามารถด้านนี้อย่างจริงจัง
อืม น่าสนใจค่ะ
สู่โรงงานอัจฉริยะ Industry สี่จุดศูนย์ ทำให้ความต้องการซอฟต์แวร์เฉพาะทางที่ซับซ้อน เช่นพวก AutoSAR หรือระบบ เอ ดี เอ เอส เนี่ย เพิ่มสูงขึ้นมาก
อันนี้ FPT ก็เชี่ยวชาญ
ใช่ครับ เป็นอีกตลาดที่ FPT มีความเชี่ยวชาญ และมีโอกาสโตสูง สี่ คือการเติบโตของธุรกิจ Data Center ในเวียดนาม เศรษฐกิจดิจิทัลที่กำลังบูมในเวียดนามทำให้ความต้องการใช้ Data Center และ Cloud ในประเทศเพิ่มสูงขึ้นแบบก้าวกระโดด
อันนี้ก็เป็นโอกาสทองของ FPT Telecom เลย
ถูกต้องครับในการขยายธุรกิจศูนย์ข้อมูล รองรับลูกค้าองค์กรใหญ่ ๆ ทั้งในและต่างประเทศที่ต้องการเข้ามาตั้งฐานในเวียดนาม
และสุดท้ายที่สำคัญมาก คือพลังทวีคูณจากธุรกิจการศึกษา หรือ Education Flywheel วงจรที่ส่งเสริมกันเอง
ใช่ครับ ยิ่ง FPT Education ผลิตบุคลากรไอทีคุณภาพได้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งสร้างความได้เปรียบด้านต้นทุนและคุณภาพให้ธุรกิจซอฟต์แวร์มากขึ้นเท่านั้น เพราะไม่ต้องไปแย่งคนเก่งๆ จากตลาดข้างนอกที่อาจจะแพงขึ้นเรื่อยๆ มันเป็นวงจรที่ส่งเสริมกันทำให้ FPT โตได้อย่างยั่งยืนครับ
ฟังดูมีแต่โอกาสที่น่าตื่นเต้นนะคะ แต่ในโลกของการลงทุนเหรียญมักมีสองด้านเสมอ มีโอกาสก็ต้องมีความเสี่ยง แล้วสำหรับ FPT มีประเด็นความเสี่ยงหรือความไม่แน่นอนอะไรบ้างที่เราควรต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษคะ
แน่นอนครับ ความเสี่ยงมีอยู่เสมอ ประเด็นหลักๆ ที่ต้องจับตาสำหรับ FPT นะครับ หนึ่ง. ความเสี่ยงด้านต้นทุนค่าแรง ไอ ที ในเวียดนาม
ถ้าค่าแรงขึ้นเร็วกว่าการทำเงิน
ใช่ครับ ถ้าค่าแรงขึ้นเร็วกว่า productivity หรือเร็วกว่าความสามารถในการปรับขึ้นราคาค่าบริการ ก็อาจจะกระทบอัตรากำไรของธุรกิจบริการ ไอ ที ได้
ค่ะ
สอง คือความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน อย่างที่บอกรายได้สำคัญส่วนหนึ่งมาจากต่างประเทศ โดยเฉพาะเยน ดอลลาร์ ยูโร ความผันผวนของค่าเงินพวกนี้เทียบกับเงินดองเวียดนาม มีผลกระทบโดยตรงต่อรายได้กำไรเมื่อแปลงกลับมา
ถึงแม้จะมีการป้องกันความเสี่ยงบ้าง
ครับ ก็อาจจะ hedging บ้าง แต่ก็ไม่สามารถขจัดผลกระทบได้ทั้งหมด สาม คือความเสี่ยงด้านกฎระเบียบและการเมืองในประเทศ โครงการที่เกี่ยวกับภาครัฐ อาจจะล่าช้า นโยบายด้านเทคโนโลยี การลงทุน ใบอนุญาตต่างๆ โดยเฉพาะเรื่อง Data Center อาจมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งกระทบแผนธุรกิจได้
ค่ะ ข้อสี่ล่ะคะ
สี่ คือการแข่งขันที่รุนแรงในระดับโลก แม้ FPT จะมีจุดแข็ง แต่ก็ยังต้องแข่งกับผู้ให้บริการ ไอ ที รายใหญ่จากประเทศอื่น เช่น อินเดีย ฟิลิปปินส์ หรือยุโรปตะวันออก ซึ่งต่างก็พยายามแข่งทางด้านราคา คุณภาพ ทำให้ FPT ต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ
และสุดท้าย
สุดท้ายคือความเสี่ยงจากการลงทุนขนาดใหญ่ในธุรกิจ telecom และ Data Center แม้เป็นโอกาสโต แต่การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานพวกนี้ใช้เงินทุนเยอะมาก ถ้าการเพิ่มขึ้นของลูกค้า หรืออัตราการใช้งาน load factor ของ Data Center ไม่เป็นไปตามเป้า ก็อาจจะกดดันกระแสเงินสดอิสระ หรือ Free Cash Flow เอฟ ซี เอฟ ของบริษัทในระยะสั้นถึงกลางได้ครับ
เข้าใจเลยค่ะ มีทั้งปัจจัยบวกและปัจจัยที่ต้องระมัดระวัง แล้วถ้าเราในฐานะนักลงทุนที่มองแบบเน้นคุณค่า ต้องการจะประเมินว่าณราคาปัจจุบัน หุ้น FPT ถือว่าถูกหรือแพง เราควรจะมีแนวทางในการประเมินมูลค่ายังไงดีคะ
ครับ เนื่องจาก FPT เป็นบริษัทที่มีหลายธุรกิจอยู่รวมกัน หรือเป็น conglomerate เนี่ย แนวทางที่เหมาะสมตามหลัก value investing ก็คือการใช้วิธี sum of the parts
เอส โอ ที พี
แยกส่วนประเมินแล้วค่อยรวม
ใช่ค่ะ ประเมินมูลค่าแต่ละส่วนธุรกิจแยกกัน แล้วค่อยนำมารวมกัน เหมือนประเมินมูลค่ารถยนต์ไม่ใช่ดูแค่ราคาตลาด แต่แยกดูว่าเครื่องยนต์ ช่วงล่าง ตัวถัง แต่ละส่วนมีค่าเท่าไหร่ แล้วค่อยรวมเป็นมูลค่ารถทั้งคัน
ค่ะ แล้วแต่ละส่วนประเมินยังไงครับสำหรับส่วนธุรกิจเทคโนโลยี อาจจะประเมินโดยใช้แนวคิดกำไรของเจ้าของ หรือ owner earnings ซึ่งมองไปที่กระแสเงินสดจริง ๆ ที่ธุรกิจสร้างได้ หลังหักเงินลงทุนที่จำเป็น หรืออาจใช้วิธีเปรียบเทียบกับค่า multiple เช่น พี อี หรือ อี วี EBITDA ซึ่ ของบริษัท ไอ ที Services อื่น ๆ ที่คล้าย ๆ กันในภูมิภาคหรือระดับโลก
แต่ต้องระวังหน่อย
ใช่ครับ ต้องทำอย่างระมัดระวัง อาจจะต้องปรับลดค่าลง หรือ discount เพื่อสะท้อนความเสี่ยงที่อาจจะสูงกว่า ปัจจัยสำคัญที่ต้องพิจารณาในการประเมินส่วนนี้ก็คือ อัตราการเติบโตรายได้ต่างประเทศ แนวโน้ม utilization rate แรงกดดันค่าจ้างเทียบราคาขาย และสมมติฐานอัตราแลกเปลี่ยน
ค่ะ แล้วส่วนโทรคมนาคมกับ Data Center ล่ะคะ
ส่วนนี้เนื่องจากมีรายได้ที่ค่อนข้างสม่ำเสมอ อาจจะประเมินโดยใช้วิธีคิดลดกระแสเงินสด หรือ ดี ซี เอฟ หรือใช้ multiple อย่าง อี วี EBITDA เทียบกับบริษัทในกลุ่มโครงสร้างพื้นฐานหรือโทรคมนาคมอื่น ๆ แต่ต้องให้ความสำคัญกับการประมาณการเงินลงทุน หรือ CAPEX ที่จะค่อนข้างสูงในช่วงขยายธุรกิจ
ปัจจัยขับเคลื่อนมูลค่าส่วนนี้ ก็คือลูกค้า เอ อาร์ พี ยู EBITDA แล้วก็ Load Factor ของ ดี ซี
ถูกต้องครับ
แล้วส่วนการศึกษาล่ะคะ เล็กกว่าเพื่อน
ส่วนการศึกษาอาจจะประเมินด้วย ดี ซี เอฟ แบบง่ายๆ หรือใช้ multiple ที่ค่อนข้างอนุรักษ์นิยมหน่อย เพราะขนาดยังเล็กกว่าส่วนอื่น แล้วก็อาจมีความผันผวนจากปัจจัยภายนอกได้
พอได้มูลค่าแต่ละส่วนแล้วก็เอามารวมกัน
ใช่ครับนำมารวมกัน จากนั้นก็หักลบด้วยหนี้สินสุทธิ หรือ net debt แล้วก็อาจจะต้องพิจารณาผลกระทบจากหุ้น อี เอส โอ พี ที่อาจจะออกมาเพิ่มถ้ามี ก็จะได้มูลค่าที่เหมาะสมของกิจการโดยรวมออกมา
แต่หัวใจสำคัญที่สุดคือ
คือต้องมีส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย หรือ margin of safety เอ็ม โอ เอส เสมอครับ
เอ็ม โอ เอส นะคะ
ครับ หมายความว่าราคาที่เรายินดีจ่าย ควรจะต่ำกว่ามูลค่าที่ประเมินได้อย่างมีนัยยะสำคัญ เพื่อป้องกันความผิดพลาดในการประเมิน หรือเหตุการณ์ไม่คาดฝันต่างๆ เช่น ค่าแรงขึ้นเร็วกว่าคาด ค่าเงินผันผวนรุนแรง หรือ Data Center คืนทุนช้ากว่าที่คิด
ชัดเจนมากค่ะ เหมือนเราไม่ได้กำลังซื้อแค่ตัวเลขรายได้กำไร แต่กำลังซื้อระบบนิเวศทั้งหมด ทั้งโรงงานผลิตคนเก่ง ทางด่วนอินเทอร์เน็ต แล้วก็โรงเรียนที่คอยป้อนคนเก่งๆ เข้ามาเติมระบบอย่างต่อเนื่อง
ถูกต้องเลยครับ ถ้าทั้ง สาม ส่วนนี้ทำงานสอดประสานกันได้ดี สร้าง synergy อย่างต่อเนื่องเนี่ย กระแสเงินสดอิสระ หรือ เอฟ ซี เอฟ ที่แท้จริงที่กิจการสร้างได้ก็มีแนวโน้มที่จะเติบโตอย่างแข็งแกร่งและยั่งยืนในระยะยาว ซึ่งนั่นคือสิ่งที่นักลงทุน VI มองหาครับ
เยี่ยมเลยค่ะ ได้ภาพรวม FPT ที่ลึกขึ้นมาก ถ้าอย่างนั้นสำหรับผู้ที่สนใจศึกษาต่อยอดจริง ๆ มีประเด็นสำคัญอะไรบ้างที่เป็นเหมือน checklist ที่ควรต้องกลับไปตรวจสอบข้อมูลล่าสุดให้แน่ใจ ก่อนตัดสินใจลงทุนคะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีมาก มีหลายจุดที่ควรตรวจสอบข้อมูลที่เป็นปัจจุบันที่สุดเสมอครับ อาจจะสรุปเป็นกลุ่มๆ ได้ดังนี้ครับ
ค่ะ
กลุ่มเทคโนโลยี ตรวจสอบอัตราการเติบโตรายได้ offshore ล่าสุด แนวโน้ม utilization rate สัญญาณแรงกดดันค่าจ้างเทียบราคาขาย อัตราการลาออกของพนักงานหรือ attrition rate แล้วก็ความอ่อนไหวต่อค่าเงินสกุลหลัก
ค่ะ กลุ่มลูกค้าล่ะคะ
ๆ กลุ่มลูกค้า ดูว่าลูกค้ารายใหญ่โดยเฉพาะในญี่ปุ่นสหรัฐยังโตดีไหม มีการขายบริการอื่นเพิ่มหรือ cross selling ได้มากขึ้นไหมจำนวนลูกค้ารายใหญ่ ๆ เพิ่มขึ้นต่อเนื่องหรือเปล่า
กลุ่ม Telecom เอส ดี ซี
กลุ่ม Telecom เอส ดี ซี ติดตามตัวเลขลูกค้าใหม่สุทธิ Net Adds และ เอ พี ยู แนวโน้ม EBITDA Margin ขนาดแผนลงทุน CAPEX และที่สำคัญ อัตราการใช้งาน Utilization ของ Data Center ทั้งเก่าและใหม่ รวมถึงยอดจองล่วงหน้าหรือ Pre-commitment
กลุ่มการศึกษา
กลุ่มการศึกษา ดูจำนวนนักศึกษาใหม่ อัตราการคงอยู่ และแผนการขยายวิทยาเขตหรือหลักสูตร
แล้วภาพรวมการเงินธรรมาภิบาล
ภาพรวมการเงินและธรรมาภิบาล ตรวจสอบแนวโน้ม เอฟ ซี เอฟ หลังหัก CAPEX นโยบายปันผล โครงสร้างหนี้สินเทียบกับแผนลงทุน และประเด็นเรื่องธรรมาภิบาล หรือการออกหุ้น อี เอส โอ พี ที่อาจกระทบผู้ถือหุ้นเดิม
และสุดท้ายสำคัญที่สุด
คือ margin of safety สูงตัว ลองตั้งสมมุติฐานในกรณีที่แย่ลง หรือ stress test เช่น ค่าแรงขึ้นแรง ค่าเงินผันผวน การเติบโต ดี ซี ช้า แล้วดูว่าผลตอบแทนที่คาดหวังจากการลงทุน ยังน่าพอใจสำหรับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้หรือไม่
ครบถ้วนมากค่ะ สรุปได้ว่า FPT เป็นกิจการที่มีคุณภาพ มีความได้เปรียบทางการแข่งขันที่ชัดเจน โดยเฉพาะในบริบทของตลาดที่กำลังเติบโตอย่างเวียดนามนะคะ
ใช่ครับ จุดเด่นคือการผสมผสานที่ไม่เหมือนใคร ระหว่างธุรกิจบริการไอที ธุรกิจโทรคมนาคม Data Center และธุรกิจการศึกษา ที่สร้าง Ecosystem ที่แข็งแกร่งและเกื้อหนุนกัน โดยเฉพาะคูเมืองจากบุคลากรที่เชื่อมโยงกับการศึกษา และความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าญี่ปุ่นครับ
ส่วนภาพอนาคต สามถึงห้า ปีข้างหน้า ก็ดูมีปัจจัยขับเคลื่อนการเติบโตที่น่าสนใจหลายด้าน ทั้งจากความต้องการ ไอ ที Offshore เทรนด์ เอ ไอ Cloud ซอฟต์แวร์ยานยนต์ การเติบโตของ Data Center ในเวียดนาม แล้วก็พลังจาก Education Flywheel
ดังนั้นสำหรับนักลงทุนแนว VI โจทย์ก็คือการพยายามประเมินมูลค่าที่แท้จริงของระบบนิเวศนี้อย่างรอบคอบ และอนุรักษ์นิยม โดยคำนึงถึงความเสี่ยงต่างๆ และก็รอคอยจังหวะที่เหมาะสม ที่ราคาตลาดเสนอขายให้ในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าที่ประเมินไว้ อย่างมีนัยสำคัญ หรือมี margin of safety ที่เพียงพอครับ
ค่ะ คำถามที่น่าสนใจ ทิ้งท้ายไว้ให้ขบคิดกันต่อก็คือ ในระยะยาวการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ เนี่ย จะเข้ามาเสริมพลังให้กับโมเดลธุรกิจ ไอ ที Offshore ของ FPT หรือจะกลายเป็นตัว disrupt ที่เข้ามาท้าทายรูปแบบธุรกิจเดิมกันแน่คะ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้กดติดตามช่อง TigerReview ไว้เลย และอยากให้ทำคลิปแบบไหนพูดเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลย แล้วเจอกันในคลิปต่อไป